สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ วันนี้มานากันนะคะ นาห้วยลึกนะคะ นาของย่าพา โอ้ย มาบ่ทันลุงเสือภาษาเมื่อแล้วเนาะ หน่อไม้อันนี้ยังบ่ออกนะเบเนาะ ไผ่เลี้ยง โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง น้ำเต็มเลยค่ะ ตรงนี้ที่ลุงพลแล้วก็ยูทูบเบอร์มาโดดน้ำกันปีที่แล้วนะ เดี๋ยวตามย่าพาไป มาดูก้านะคะ มาดูก้าแล้วก็นานะคะ ลุงเสือเพิ่นสีดำเอาตัวนี้ให้โอกาสเรา จักมือแล้วนี่เบะ ก้าจักมือแล้วนี่ เบิ่งย่าพาใส่ชุดงามๆเลยค่ะมื้อนี้ พาไปซื้อสะดุ้งนะคะ ซื้อยอนะคะ แต่งตัวสวยหน่อย โอ้ เราเอาสามสี่ตาไปตัวนี้ สามตา ก้า
เบิ่งเขาหว่านบ่
ไปแหละ สิบ่พาลมบ่ ชุดงามสิบ่เปื้อนบ่
มันสิได้ถอดเกิบนี่แล้ว พาตก
ระวังตกกันแท่หน้าเด้อ
อันนี้ตัวกระดำ
ปีนี้แบ่งทำนะคะ
ว่ามันลูกกบมีบ่
เออ เบะบ่อนเนี่ยแหละ เออ บ่อนนี่น่ะแหละ
เออ ย่านลูกกบอยู่
มาวานเรียบร้อย อันนี้บ่ที่ป้าอ่อนมาวานนะ
เออ อันนี้ล่ะ
แบ่งทำนะคะ ย่าพากับป้าอ่อนหุ้นกันเด้อค่ะ กติลุงเสือกับลุงพลเฮ็ดปีนี้แสดงว่าลุงพลบ่มีเวลามาเฮ็ดดอก นี่ส่วนนี้นะคะ แบ่งทำ โอ้ งอกขึ้นแล้ว ป้าอ่อนเป็นคนหว่านทั้งเบิดบ่นี่ โอ้
10 ไร่
7 ไร่ 10 ไร่
นี่เพิ่นว่า 10 ไร่
เออ แบ่งทำ
10 ไร่หัวไอ้ดี มาพวกก็บอก อันนี้ก็สีดำมาเลย
อืม
ต้นนี้ก็ได้
ผู้ใด
วักนี่ว่า
ผู้ใดสีดำ
จักแล้วมันปะอ่อนมันลูกเสือ ก็ตกกาไว้หลาย
ปุ่นหน้าน่ะสาวไผ่กับเพิ่นเฮ็ดบ่ลุงเสือเฮ็ดบ่
อันนั้น ลูกเสือ
เฮ็ดคือเก่า หน้าสาวติดกัน
ว่าข้างใต้กับ
น้องสาวของย่าพานะคะ ลุงเสือกับป้าสาก็ทำเหมือนเดิม
ข้างที่
ติดกัน นาแม่
กาอย่าง
ป้าอ่อนแบ่งทำ เอาไม้ลายยังบ่ออกเนาะ
กาดำเอา โอ้ ถึงมาสอนมึงดิ
อืม
บอก
มือใหม่ยังมาสอน
มีจักรยานมาสอน
บ่แม่นฝนบ่เนาะเม็ดฝนบ่
บ่ มันฝนมันก็ห้องหลายอยู่น้ำมือห้องเย็น ลูกกบ
ลูกกบลูกกบลูกออสนะคะน้ำบ่อนอยู่พุ่นนะคะ
แล้วตกกาไว้หลายอยู่ไฟดำก็ดำทั้งดำทั้งหวานก็ความปวด
อ่า
ได้ก็ห้าวดำดอก
อืม
อันนี้มันอัน ฝนตกมันมีน้ำ เอายามาพ่นเลย
ระวังผ้าเกือบงามตกกันเทนาเด้อยาย ซื้อเกือบใหม่นั่น
ก็น้องมันค่ะ โอ้โอ้ นี่จะตาข้าเจ้า
ข้าวเจ้าบ่เนี่ย เขียวงามมากนะ ใกล้สิพอดำแล้วเนาะ2-3 อาทิตย์แล้วมั้งนี่ หอม
เขาก็พอบนแล้วนะสะพาย
อืม
ทำไมมันก็สิออกอยู่นั่นล่ะมันหักความลื่นแต่ที่เขาหาอยู่หน้าเดียว หน่อย
พาแม่ไปซื้อของมานะคะ ก็เลยแวะมาที่นานะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ แวะมาเบิ่งหน้า หน้างามพี่
ปล่อยปลาเนาะ
เออเอาปลาลงนี่ทุกทางกิน แต่ว่าเขาบ่ได้นอนเฝ้า เจ้าของจะเยอะเกินไปนะคะ ไม่คุ้มนะคะ ขี่ขโมย
ปลาเนี่ย
บุ้ยผู้ใดนอนเฝ้าบ่ได้กินดอก บ่ลงดอก
ไปหน่อยเนาะน้ำก็ได้ก็สิ มองว่าสูงก็ดำเอา
เย็นสบาย
โอ้ยเอาปลามาปล่อย เอาลงอยู่จักหน่อย แล้วก็มายกขึ้น
เพิ่นน่ะ
มันจะบ่ได้ลงไปแห้ง ปลาธรรมชาติเนี่ยปลาปล่อยนี่นะ ก็จะมาขาย
ย่าพาวางแผนว่าสิเอาปลามาปล่อยว่าซั่นค่ะ
เออปล่อยกินตัวเกี่ยวเขา
มันสิได้กินบ่ล่ะเอ้าเจ้าของบ่ได้มาเฝ้า
ก็ได้กินแล้วเนาะ
ย่านมีเจ้าของหลายนะ
โอ้ย บ่มีบ่มีบ่มีสิขโมยแต่ใครจะปล่อยกินเลี้ยงกิน แต่กบก็ยังเลี้ยงเนาะ
เขาเจ้าเฝ้าอ่ะนะ
โอ้ยอันนี้มันก็บ่มีสิ มาเอาดอก เขาเจ้าก็มาอยู่เรื่อย ปลาทำมาเกลือมันก็สิง่ายเติบแล้วมันหักเลิกกัน
เออมันเลิกอะนะกินบ่ได้
กินยาก
อุ้ยน้ำเต็มเลย
แล้วว่า อีก
อันนี้ก็ว่านก้าบ่นี่
เออ
ยังบ่ปรุง
แล้วว่าเราจะดำตัวละไปเฮ็ดหยังตัวละมัก
ว่านไปเรื่อย
เออ
ๆอิหยังบัดนี้ อีมาดูมัน มันของลูกสาวป้าออนกับลูกเขยนะคะ นี่หน้าติดกันเลย มีแต่หญ้าทางใต้เนี่ยโอ้มันปลูกมันเบิดเลย มันทางแปลงนะคะ ไม่ทำนาเลยนะคะ
มากมือได้แล้ว
เออเพิ่นวัดลกหญ้า
เพิ่นว่าเพิ่นมาพ่นยา
เฮ็ดบ่ออกบ่น้ำมันนี่เบะ
อันนี้ละวานเขาใส่นี่
เบะมาย่างเบิ่งอยู่นี่เฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งขมออกอยู่บ่นี่ นี่ต้นยูคานี่ อยู่หน้าเจ้าของนี่มาเบิ่งอยู่มีอยู่บ่ออกอยู่บ่
บ่ได้มาหาเจ้าเทื่อวะ มันก็บ่มี นี่บ่ทนลงเสือ
ลุงเสือเก็บเอาเบิดแล้วล่ะ บ่ออกอยู่นี่ฮะ อืม
มันก็ปลูกง่าย
โอ้ยสะอ่อนน้ำอยู่หน้าเจ้าของ
พอดี
พี่ฟังพี่ ซ้ายมือพี่ หน้าเจ้าของพี่
น้ำพอดียังวะ
อันนี้บ่พอดี
ฝนตก เขาหลุ่นอยู่ มันแห้งว่าหันแล้วโอ้ย ว่าสิบ่ได้เฮ็ด
ดูดูค่ะ แต่งชุดสวยมากมานา ยาผ้าหันมานี่อยู่
หือ
โซอยู่ สวยมากเลยนะคะ ดูดูแต่งตัวมานานะคะ สิพากลับแล้วล่ะค่ะ ไปเมียบัดนี้
เมื่อทางไหน
กลับรถตัว กลับเมื่อทางเก่า อันนั้นไปบ่ได้เด้นะขี้ตมเต็มเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ